สวัสดีครับซื้อ,อยังนีงครับผมสวัสดีจ้าซื้อนิดจ้าอยู่ไอ้ดอนยานางจ้าอันเภอวัดยะเรื่องอย่าวัดบพิการจ้าก่อนสิมารับประทานอาหารเสริมวิญญาณเส้นี่เป็นโรคอย่างมาก,ก่อนปะครับเป็นในปวดขาปวดแข้งเมื่อยบวดสบายจ้าบมมีแห้งแล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาบวดสดใสจ้ารู้สึกว่าหน้าตาย ดำคั่มจ้ะล้วก็รู้สึกว่าไอ้น้ำตนนั่นตนตมันเป็นขั้นข่ายาในผู้หมือนจ้ะเราผู้ใดเป็นคนแนนํำให้มากินครับเออแม่บุญรุ่มจ้ะคนแนน้ำใหม่อาหารเสริมของนิยองเซจาเ่าคนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บันดอนในน้ำตกข่งปั่นมามัานะจ้ะเออคนแนน้ำให้กินที่แหลกกับเสือเ้อคนดอกแต่เพื่นบอกว่า้กินล่องเบิงให้ให้แบ้งไปกินล่องเบิงก็นลย แต่พกินเบิง้งก่อนที่แรกก็มีอาการเหมือนกับว่ามันตอบโต้อาการของเขาอาจะมันสิลอยแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าให้กินไปนเรื่อยๆก็เลยลองกินไปเรื่อยๆเบื้องจะกินไปก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนะจ๊ะจากที่ว่านาตามันดำคำํามันก็เริ่มสดใสขึ้นแล้วก็แขนขาก็เริ่มไม่แห้งขึ้นนะจ๊ะแล้วก็พูดไปท่งางไหนผู้ใดเขกระท่วงนะจ๊ะว่าไอ้นาตาดีขึ้นแล้วก็ าตาผิวพรรณดีขึ้นจ้ะแต่เลอยอยากฝากอาหารเสริมของพี่ยองเซนนะจ้ะไอ้ล่องเมื่อกินร่องเบิงจ้ะผู้ใดที่เป็นโรคก็รีบมหากินล่องเบิงจ้ะมาติดต่อเพิ่อนอย่อ้บ้านดอนยานั่งตรงทามปั๊มน้ำมันนะจ้ะของไอ้บริษัทยูสุนะจ้ะไอ้ผู้ใดแข็งแรงก็ล่องเบิงผู้ใดก็แข็งแรง,ง,ง,รแง,แรงหรือว่าเป็นโรคอยู่ก็ ฝากมหาสื่อกินได้จัดพอไ้วมันดีดีอ่ะจ่ดสดจร่งขอบคุณครับ